เดี๋ยวขยับต่อพาไปดูเจ๊เจ๊กันหน่อย เจ๊ฟองว่ายังไงจ๊ะ
ในกลุ่มนะ แอดมินเขาลงให้แล้วนะตั้งแต่กี่โมงกี่ยามแล้วก็บางคนก็ไม่ดูนะบางคนอ่ะใบแนวทางอยู่แค่บนหัวนิดเดียวอ่ะเลื่อนอ่ะทีเดียวก็เจอแล้วนะเอออยู่ในกลุ่มแล้วค่ะไม่เห็นลงใบแนวทางค่ะก็นั่นหมายความว่าถ้าไม่เห็นใบแนวทางก็คืออยู่กลุ่มปลอมนะคะสิบหกกันยายน
เออเจ๊ฟองคะดูไม่ทันเหมือนกันค่ะเจ๊เจ๊ไวมากเลยอะค่ะคือเจ๊ฟองบอกอ่ะดูนะทุกคนดูนะแล้วเจ๊ฟองก็หันไปแวบเดียวเจ๊ฟองก็หันกลับมาทีมงานต้องช่วยดิฉันแล้วแหละทีมงานต้องช่วยดิฉันแล้วมีจังหวะวับแวบวับแวบอ๋อเขาให้ดูแบบ วี ไอ พี
อืม
เราไม่ได้เป็น วี ไอ พี ไงก็เลยได้ดูของเขาแค่นิดเดียวคุณผู้ชม
<chuckles>
เอ๊ะฮานอยนี่คือเวียดนามไหม
เออ ฮานอยคือเวียดนามครับ
เออเจ๊ฟองน่าจะมีความชื่นชอบประเทศเวียดนามพอสมควรนะคะเพราะว่าเขาให้แนวทางในดวงใจของเวียดนามเอาแล้วแนวทางในดวงใจของประเทศไทยอะคะเจ๊มา
อืม นี่ไง
มาเหมือนกัน
มาติด ๆ กันเลย
เออแต่ว่าเป็นเป็นในดวงใจของเจ๊คนเดียวนะคะเจ๊บอกนี่ในดวงใจเจ๊คนเดียวนะใครจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยคือดวงใจเจ๊ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยนะคะส่วนเจ๊นุกล่ะเจ๊นุกล่าสุดเจ๊นุกทำบุญค่ะโพสต์เอาไว้ในเจ๊นุกบารมีมหาเฮงเก้าเก้าเก้าบอกเหมาหมดเลยโอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยนะเหมาหมดเลยห้าร้อยสามสิบสี่ใบห้าสามสี่เหรอ
ครับ อืม เออ เออ
ห้าสามสี่ใบไง
จำนวนใบ
ห้าร้อยสามสิบสี่ใบคูณร้อยป่ะ
โอ้โฮเออ
แปดสิบสิ
ไม่แน่ใจ
แปะเดี๋ยว
<chuckles> คูณ แปดสิบ น่ะดิจิทัล
เออ
ถ้านอกดิจิทัลเนี่ยยาก
เออ
หายาก
ไม่มีเลยนะฮะ
นี่ไงเห็นไหมเขานับเห็นป่ะ
บางอันเป็นเลขรวมชุดด้วยนะ
แต่เขาเขาเหมาขายใบละร้อยเนี่ยเห็นไหมเขานับเนี่ยพันหนึ่งเอออันนี้โหห้าร้อยสามสิบสี่ใบเหมาหมดเลยค่ะเจ๊นุกบอกว่าเหมาพี่ตาบอดเหมาทั้งคู่เลยเป็นกำลังใจให้นะคะตาบอดก็ยังมาทำมาหากินโอ้ยเนี่ยเราขอฟังเสียงตอนนับหน่อยสิ
อ๋อเออๆ
อันนี้ อันนี้พันหนึ่งพันใบอ่ะ
โอ้โห
นับอย่างเดียว
นานไหมกว่าจะนับหมด
ไม่พูดอะไรเลยแล้วมุมที่ถ่ายมันไม่ควรจะเป็นมุมนี้นะ
เออ
มันควรจะเป็นมุมตรงให้ได้เห็นหน่อยนะอ่ะเจ๊นุกไม่ได้บอกเจ๊นุกบอกทิ้งท้ายไว้แค่คำเดียวว่า
เออ
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้อยู่กับเจ๊นุกเด้อค่ะเด้อ
มันต้องเป็นสักใบในแผงนี้แหละ
เจ๊ ลังสีมาซื้อตั้งสิบเอ็ดใบอ่ะไม่ให้โอกาสลังสีมามั้งหรอ
<laughs> รังสีมารอโบไง
โว้ยไม่อยากโบอ่ะ
เอออ่ะพอเจ๊เจ๊ผ่านไปไปดูแม่กันหน่อยไหมแม่อ๋อมครับคุณผู้ชมแม่อ๋อมสกาวใจโพสต์ภาพคู่กับลูกชายน้องจอมทัพกำลังพูดเรื่องฟ้าเรื่องฝนปรากฏคนไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยโฟกัสที่ไหนคุณดูก่อนดูน้องจอมทัพทำไม้ทำมือ
ค่ะ โอ้ อันนั้น อันนั้นเจ็ดเหรอลูก
เออไม่แน่ใจแต่ว่าคือแม่อ๋อมสกาวใจเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน
ห้าสองเหรอคะ
อินสตาแกรม นะครับต้องการจะบอกว่าพอแล้วนะฝนพูดแค่นี้
อืม
สั้นๆแต่ชาวเน็ตบอกเลยไม่ได้สนใจเรื่องฝนเลยแม่อ๋อมสนใจน้องจอมทัพนั่นแหละเห็นไหมชูมือขึ้นมาห้านิ้วและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสองหรือสามนิ้วอะสิมา
สองสองหรือสามดิฉันว่าดูจากมุมถ้าสามมันก็ต้องมีนิ้วโป้งนะ
นิ้วโป้งอีกอันนึงนิ้วชี้มันบังอยู่
เหรอเอางี้ซื้อดัก
เออ สองสามเอาหมดเลย
เออดักให้หมด
นะฮะหลายคนก็บอกว่าขอตามนิดนึงแหละแม่อ๋อมไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยคนจะตีเป็นแนวทางหมดเลยเพราะว่าอันนี้ไม่โบนะทุกงวดเลยนะเข้าตลอดนะไม่ว่าจะเป็นศิลปะน้องจอมทัพเจ้าพ่อจอมทัพหรือว่าจะเป็นโหลน้องๆกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดใน
อืม
อินสตาแกรม ของแม่อ๋อมสกาวใจครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ